ครับก็สวัสดีครับผมสมพงษ์ตทเยนะครับตามที่ f c นะครับลงหว้นบางมังนนนะครับก็ได้มาแล้วนะครับผมเพราะว่าบางมังนนฟันธงเม็ดเดียวนะครับผมนะครับเม็ดเดียวนะครับก็ก่อนที่จะไปหุวยบางมังนนเนี่ยผมก็อยากจะให้ f c นะครับผมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องของสมพงษ์ตุ้ยนะครับให้ค่อยๆฟังนะครับผมแล้วก็พิจารณาไปนะครับผมเพราะว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงสูงนะครับ ก็อยากจะให้เอฟพิจารณาก่อนค่อยลงทุนนะครับผมนะครับเพื่อเป็นการตยมเวลานะครับเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยนะครับสําหรับหวยบางมังนนนะครับเดี๋ยวเราจะไปไล่ก่อนนะครับว่าสูตรมันเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ค่อยไปพิจารณานะครับว่าบางมังนนฟันธงอะไรเม็ดเดียวนะครับผมนะครับนี่นะครับก่อนอื่นเราก็จะมาทําสูตรครับซึ่งทําไปแล้วนะครับผมนะครับ ก็เอาหวยของวันที่2นะครับเดือน5 2 5สองหนะครับผมมาทำนะครับตั้งเป็น2 72ครับนะครับศูนย์นะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมค่อยๆดูไปนะครับทุกคนนะครับผมค่อยๆดูไปนะครับอย่าเพิ่งรีบนะครับผมนะฮะเอา2นะครับ2 7 2มาตั้งแล้วก็ดึงเอาหลักสิบของรางวัลเลขท้ายรางวัลที่1นะครับหลักสิบนะก็คือ7นะครับผมมาคูณก็6นะครับผมนะครับ ก็คูณกับ6คือโค้ดนะครับ6 7 4 2ครับได้เลข2ครับ4ไม่ต้องเอามาครับเอาแค่2ครับ2นะครับมาบวกกับ3นะครับได้5นะครับนี่คือหลักที่เราจะได้นะครับได้5นะครับก็ก็คือได้เลข5นะครับนี่เป็นเลขล่างนะครับผมนะครับเลขล่างนะครับเอ่อเอ่องวดที่แล้วบังอ่ทำเข้ามาก็เข้าครับนะครับก็เป็น ไปเป็น18นะครับผมก็เอาสูตรนะครับสูตรที่บังให้ทำนะครับผมนะครับเอาเกตสองเกตมาตั้งนะครับแล้วก็บวกด้วย18นะครับก็ได้มา108นะครับผมนี่นะครับผม108่งศนะครับบวกกันนะครับแปดบวกสองได้ศูนย์นะครับเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะครับแล้วก็เแปดกับหนึ่งบวกกันได้เก้าก็คือได้หนึ่งแปดศูนย์เก้านะครับเดินหน้าหนึ่งคือศูนย์นะครับผมเลขในโครงสร้างนะครับผมได้มาหนึ่งนะครับผมศูนย์หนึ่งห้าแปดนะครับคือตัวนี้ครับศ 589นะครับผมนี่เลขในโครงสร้างนะครับนี่คือเลขในโครงสร้างนะครับเอ่อทำไมผมถึงเอาสูตรนี้มาบวกกับสูตรข้างบนนะครับผมก็อย่างที่ทํานะครับงวดที่แล้วก็คือ78เทียนะครับแล้วก็56มาบวกกันนะครับซึ่งหวยตรง4กับ5ไม่เข้าครับไม่เข้า18นะครับผมนะครับเลขออก18กับ22ครับเป็นเลขหามนะครับนะครับเลขที่ในโครงสร้างคือผมก็กองออกมาแล้วนะครับผมนะครับซึ่งถ้ามันมา ตามที่มันเข้าคือเลข5นะครับได้5คือตัวเด่นนะครับผมแล้วก็ได้9ก้ากับ0นย์นะครับซึ่ง2เต็มมันไม่เข้านะครับแต่มันไม่เข้าตัวในกรอบนะครับผมซึ่งเป็นเลข1กับเลข8นะครับผมนะครับใน fc นะครับเลขที่ในกรอบก็คือเราได้มาเนื่อๆก็คือ5นะครับผมคือเต็มๆนะครับ5ครับแล้วก็มาได้9กับ0นะครับผมนะครับถ้าไม่ผิดจาก0ูนย์นะครับก็คือจะได้เลขมา1 0 15 8 9นะครับนะครับ แยกจ้อยออกมาก็จะได้059550นะครับผมแล้วก็59955115นะครับผมแล้วก็5885มีอยู่เท่านี้นะครับผมเลขในโครงสร้างนะครับนะครับมีอยู่แค่นี้นะครับ5ตัว01589นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปต่อเลข3ตัวบนนะครับผมซึ่งเป็นหวยสูตรนะครับผมนะครับก็มีอยู่แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับผม นี่นะครับเลขที่ได้มานะครับถ้าไม่ผิดเพี้ยนจากศูนย์นะครับผมก็จะได้มาเป็นศูนย์แปดเก้านะครับศูนย์แปดหนึ่งแปดเก้าหนึ่งครับสามตัวบนนะครับผมแล้วก็ศูนย์เก้าหนึ่งนะครับตัวกันก็เป็นสามเก้าเจ็ดสามแปดเจ็ดนะครับในโครงสร้างนะครับนะครับอันนี้คือตัวกันนะครับในกรอบก็คือตัวที่วงให้นะครับส่วนแปดเก้าหนึ่งตัวเด่นนะครับผม นี่นะครับผม8 9 1กัน8 9 2อนะครับเรียกบนนะครับ8 9 2ครับ891กันนะครับแต่ยังไงก็เดี๋ยวเลขทำตัวบนก็คือเดี๋ยวกองอีกคลิปหนึ่งนะครับผมคลิปนี้คือทําในสูตรนะครับเป็นสูตรนะครับนะก่อนที่จะไปหมยบางมานนนะครับผมก็นี่ครับก็คือตัวนี้เลยครับผมก็บนบนนะครับเป็น0ูน0 8 1 891 091ย์ูนนะครับในกรอบนะครับ แล้วก็ตัวการเงเป็น397 387นะครับถ้าหลุดนะครับผมส่วนเลขวิ่งบนนะครับ9กับ8ตองมาแน่นอนครับซึ่งซึ่งซึ่งทำออกมาแล้วก็คือ9นี่มา2ตัวเลยครับผมนะครับ9 9มา2ตัวนะครับก็คือ9ตัวนี้นะครับผม9ตัวนี้นะครับแล้วก็มา9ตัวนี้นะครับผมก็อาจจะเป็นเบิ้ล99เป็น8นะครับผมนะครับเลขที่ถ้าไม่ผิดเพี้ยนไปจากสูตรนะครับ3ตัวบนก็ มาตัวนี้นะ089ครับ081 891 091กั้น397 387นะครับผมเ c ซครับแล้วก็เด่นใน891นะครับ892นะครับผมนะครับวิ่ง8กับ9ครับบนนะครับผมส่วนเลขล่างนะครับก็อยู่ที่8 0 05กับ58นะครับให้วิ่ง0กับ5นะครับนี่นะครับนี่คือหวยสูตรนะครับผมต่อไปเราจะไปหวยบางเมืองนนนะครับบางเมืองนนนะครับผม บางเมืองนนท์ให้มาแล้วครับผมซึ่งเมื่อเช้าเราคุยกันแล้วนะครับคุยกันเพิ่งจะวางสายกันสักพักหนึ่งก็มาทําเลยครับผมทาให้นะครับบางเมืองนนท์ให้อะไรนะครับผมนี่ครับเอฟซีครับบางเมืองนนท์นะครับให้มาห้าหางหกหางนะครับผมก็เออแปดหางครับผมก็คือให้มานะครับบางเขียนให้มาก็คือห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ นะครับห้าสามนะครับผมบางมือนให้มาแล้วครับแปดศูนเกานะครับผมแล้วก็90นะครับผมนี่นะครับผมบางให้เน้นในวงกลมนะครับผมแปดห้าห้นะครับศูนย์แปดแปนะครับพวกนี้นะครับผมนี่ครับ FC ครับดูครับนี่คือหวยบางมือนให้มานะครับเป็นอ่อ่ห้นยะครับศูนห้ะครับห้าสมามห้านะครับผม 5885 5995นะครับนี่คือหวยบังตรงนู้นนะครับ8008นะครับ8338 8998นะครับ9009นะครับเน้นในวงกลมนะครับเน้นในวงกลมคือหวยบังวงมาให้นะครับนี่นะครับในวงกลมนะครับผมแล้วล่างนะครับผมบังฟันธงครับ5เม็ดเดียวครับนี่นะครับ5เม็ดเดียวนะครับผม5เม็ดเดียวแล้วก็ลอง8นะครับผมนี่ครับ ห้าเม็ดเดียวครับห้าปักหลักสิบบังบอกนะแปดปักหลักหน่วยนะครับผมนี่นะครับผมถ้าจะดิ้นก็เอฟซีก็ลองไปสับกันแล้วกันครับผมก็คืองวดของวันที่อ่าสิบหกเดือนห้าสองห้าหกสี่นะครับเป็นเลขล่างคือห้าแปดแดงแดงนะผมในวงกลมนะครับเด่นห้าตัวเดียวครับบังในห้าตัวเดียวนะครับผมนี่นะครับผมส่วนสําหรับบังเมืองนนฟันธงอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับบังเมืองนนฟันธงอะไรนะครับผม คือเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับผมก็ในวงกลมบังให้นะครับผมบังให้นะครับนี่เป็นหวยบังนะครับเมืองนนท์ทออกมาแล้วเป็นเลขล่างนะครับผมเลขบนนี่ยังไม่กองครับแต่ว่าที่ให้ตรงนี้คือเป็นสูตรนะครับผมเป็นหอยสูตรนะครับที่เห็นนะครับผม fc ดูนะครับ89 81 378 33เอ้397 387นี่คือเป็นหอยสูตรนะครับผม ก็เดี๋ยวรอกองบังนนอีกทีนึงนะครับผมนี่คือหอยสูตรนะครับเป็นสูตรของบังนะครับ891892นะครับหยุดถ้าเกิดอยู่ในกรอบนะครับผมนะครับที่ได้มานะครับเลข5ตัวก็คือ01589นะครับผมนี่ครับ FC ครับดูนะครับผมส่วนบังมังนนนะครับผมให้อะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูความกันนะครับดูความกันนะครับบังมังนนให้อะไรครับวันนี้100%ครับบังบอก100%ฟันธงเม็ดเดียว เม็ดเดียวฟันตงเม็ดเดียวนะครับผมเม็ดเดียวบังฟันตงอะไรดูเข้ากันครับนี่ครับบังมังนนฟันตงห้าแปดเม็ดเดียวนะครับห้าแปดนะครับบังมังนนให้ตัวเดียวห้าแปดล่างนะครับส่วนใครจะขึ้นบนก็ขึ้นนะครับนะครับขึ้นไปเลยครับนี่ก็ห้าแปดบังให้นะครับบังมังนน์ครับเม็ดเดียวห้าแปดนะครับผมก็ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับเอซีนะครับระวังไอ้เลขเบิ้ลด้วยนะครับนี่นะครับโอเคครับบังให้มาแล้วครับห้าแปดเม็ดเดียวครับ ส่วนใครจะไปซื้ออะไรก็ตามที่ตามในวงกลมนะครับผมบางให้เม็ดเดียว58แครับแต่ระบางเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม58เม็ดเดียวนะครับแดงแดงครับเม็ดเดียวแดงแงนี่นะครับผมเดี๋ยวไล่ใหม่นะครับผมนี่คือเลขบนนะครับสูตรนะครับไม่ผิดเพี้ยนไปจากนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันจะหลุดก็เป็นเลขเบิ้ลนะครับผมบางบอกว่าจะหลุดก็เป็น90นย์ะครับ09นะครับนะครับแต่ว่า เลขบนก็ตามนี้เลยครับผมเลขวิ่ง9นะครับวิ่ง5วิ่งศูนย์นะครับบังฟันธงนะครับ58นะครับเม็ดเดียวนะครับนี่ครับ58เม็ดเดียวครับงวดของวันที่นะครับ16เดือน5ครับไม่ผิดนะครับผม2 5 6 4้าครับเม็ดเดียว85ล่างนะครับโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้สมพงษ์ททเวศเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำหวยนะครับของบางเมืองนนท์ให้มาแล้วครับผมวันนี้ 58เม็ดเดียวนะครับผมเอาให้รู้เรื่องไปเลยครับผมนะครับเม็ดเดียว5้าแดแดห้าเน้นห้าแดนะครับผมโอเคครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ